วันนี้เรามาทำสีต้อนรับปีใหม่กัน เป็นสีมะฮอกกานีนะคะ สีผมเก่า คนดำและมีผมขาว เราจะผสมสีทั้งหมด สาม สีนะคะ เพื่อให้สีมัน
ไอโรเจน เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ความสว่างปานกลางนะคะ
สวยแบบแปลกๆนะคะ สี หกศูนย์สอง ของมาสเตอร์ สีมะฮอกกานีใช้สี สามส่วนสี่นะคะ สีน้ำตาลโค้ก สองสองสี่ ใช้เศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ ป้องกันสีคล้ำใช้ เอ สิบหก ของเบอรีน่าเศษหนึ่งส่วนสี่นะคะ เอ สิบหก ช่วยให้โคนผมที่ดำสีเสมอเท่ากัน ขาดไม่ได้เลยในการทำสีแต่ละครั้งนะคะ ไอโรเยน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช้เท่ากับสีนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่เท่ากับสี เอ สิบหก ไอโรเยน หกเปอร์เซ็นต์ ทำให้สีปิดผมขาวได้ดี ใช้เท่ากับสีน้ำตาลนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ ไอโรเยน เก้าเปอร์เซ็นต์ ให้ความสว่างปานกลาง ใช้เท่ากับสี สีมะฮอกกานี เศษสามส่วนสี่นะคะ เซรั่มผสมในสีไม่ให้ผมแห้งเสีย หลังจากการทำสีแล้วก็ผมจะนุ่มสวยนะคะ สามารถทำสีผมได้บ่อยเพราะใช้เซรั่มทุกครั้งในการทำสีผม
เซรั่มใช้หนึ่งขวดต่อการทำสีหนึ่งครั้งนะคะ